สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์รถวีลแชร์ไฟฟ้า ซีเนียร์แคร์ จะขอแนะนำรถวีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น Inspire L ค่ะ ประโยชน์ของการใช้รถวีลแชร์ไฟฟ้า นั่นก็คือช่วยให้ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย หรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดิน สามารถเดินทางไปที่ต่างๆ เช่น ไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการใช้รถวีลแชร์ไฟฟ้า นั่นก็คือช่วยให้ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยได้มีกิจกรรมในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้น เช่น ไปสวนสาธารณะกับครอบครัว ก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยมีสุขภาพจิตที่ดีและมีความสุขมากขึ้นค่ะ เราจะมาแนะนำคุณสมบัติต่างๆของรถวีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น Inspire L กันค่ะ รถวีลแชร์ไฟฟ้า ซีเนียร์แคร์ รุ่น Inspire L มีน้ำหนักเบาเพียง ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม พับเก็บได้ง่าย เพียงถอดสลักด้านล่างออก ก็สามารถพับและยกเก็บใส่ท้ายรถ หรือสามารถนำขึ้นเครื่องบินได้เลย โดยแบตเตอรี่มีใบรับรองตามข้อกำหนดของสายการบิน สามารถถอดออกและถือขึ้นเครื่องบินได้เลยค่ะ รถวีลแชร์ไฟฟ้า ซีเนียร์แคร์ รุ่น Inspire L ตัวโครงสร้างผลิตจากอลูมิเนียมอัลลอย มีความแข็งแรง และรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ที่นั่งมีขนาดใหญ่และลึกกว่ารุ่นอื่นๆ จึงเหมาะกับผู้ใช้ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็สามารถนั่งได้สบาย และนั่งได้เป็นเวลานาน เพราะเบาะรองนั่งมีความหนาพิเศษ และสามารถถอดซักได้ค่ะ มาพร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้าอัตโนมัติ เมื่อปล่อยมือจากจอยสติ๊กตัวควบคุม รถก็จะหยุดไม่ไหลแม้บนทางลาดชัน มีกำลังมอเตอร์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สองตัว ทำงานแยกซ้ายขวา มีกำลังขึ้นลงทางลาดชันได้ดี เสียงเงียบ ไม่กินไฟ ทำให้แบตเตอรี่ทนทาน วิ่งระยะทางได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตร มาพร้อมกับสายชาร์จ เพียงเสียบปลั๊ก ชาร์จเพียง สามถึงห้า ชั่วโมงค่ะ ในส่วนของจอยสติ๊ก ขับขี่ใช้งานง่าย เพียงกดปุ่มเปิดเครื่อง บังคับคันโยก ซึ่งสามารถปรับทิศทางได้ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หรือหมุนตัว ตีวงเลี้ยวได้ในที่แคบค่ะ มีปุ่มเพิ่มลด ปรับระดับความเร็วได้ ห้า ระดับ มีปุ่มแตรส่งเสียงสำหรับการใช้งาน การติดตั้งจอยสติ๊ก สามารถติดตั้งได้ทั้งทางซ้ายและขวา ตามความถนัดของผู้ใช้งาน รถวีลแชร์ไฟฟ้า ซีเนียร์แคร์ รุ่น อินสปาย แอล สามารถใช้งานได้ สอง ระบบค่ะ โดยปรับเปลี่ยนด้วยการหมุนดุมที่วงล้อหลังให้ลงล็อกเพื่อใช้งานระบบไฟฟ้า และหมุนดุมออกจากล็อกเพื่อใช้งานระบบแมนนวลสำหรับเข็นโดยผู้ช่วย ที่วางแขนสองข้าง สามารถเปิดขึ้นลงได้ เช่นเดียวกับที่วางขา สามารถพับเก็บ เพื่อให้ผู้ใช้งานขึ้นลงได้สะดวก ตัวล้อหลังมีขนาด สิบสอง นิ้ว ทนต่อแรงกระแทก สามารถใช้งานได้บนพื้นหญ้า บนพื้นขรุขระ และที่ลาดชัน มาพร้อมล้อกันรถหงาย สำหรับขึ้นลงทางลาดชัน ทางต่างระดับ และเข็มขัดนิรภัย เสริมความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการใช้งานรถวีลแชร์ไฟฟ้า ซีเนียร์แคร์ รุ่น อินสปาย แอล ที่ใช้งานได้ง่ายและสะดวกมากค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์รถวีลแชร์ไฟฟ้า ซีเนียร์แคร์ ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ